วันนี้พวกเราจะไปเที่ยวกัน
เราไปสวนสวนสัตว์กัน
โอ้ สวนสัตว์เหรอ วันนี้จะไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์นำทีมโดยคุณปู่ คุณย่า แล้วก็พี่ฟ้าบายบายหน่อยค่ะ วันนี้เรามี
ฟ้าบ๊ายบาย
แขกรับเชิญคือพี่ฟ้านะคะ
นี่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 ดูดู
คนนี้ใครครับ คนนี้ใครครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเข็ม
อ๋อชื่อเข็มคนนี้ละครับ คนนี้ละครับ
ชื่อกนเอก
อ๋อ หนูชื่อกันเอก แล้วคนนี้ละครับ โอ้ยวันนี้อารมณ์ไม่ดีหนูชื่อพี่กรณ์ใช่ไหมคะ และอีกคนก็น้องรัชภาก็หลับปุ๋ยอยู่หลังคุณตานั่นเอง
บอกให้ลงไปซื้อของเตรียม
อ่าแล้วก็มี นาโบ วันนี้ลงไปซื้อของอยู่นะคะ พี่เอกตื่นเต้นไหมครับ จะไปเที่ยวสวนสัตว์
ตื่นเต้น
ชอบไหมครับ อยากดูตัวอะไรครับ
เด็กทุกตัวปลาฉลาม
ปลาฉลามเหรอ มีเหรอ แล้วพี่เข็มนะคะ พี่เข็มอยากดูตัวอะไรครับ พี่เข็ม
ดูตัวปลาวาฬ
โอปาวานแล้วพี่ฟ้าล่ะคะ พี่ฟ้าล่ะคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยล่ะคะ แล้วแล้วถ้าเจอเสือกลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัวเหรอ
ให้ ให้ปู่สู้เสือ
ก็เราอยู่ในรถใน
ให้ปู่สู้เสือไหม
ปู่สู้กับเสือไหม สู้ไหมปู่สู้ได้ไหม
ช่วยได้
โอ้โหปู่สู้กับเสือได้เลยนะ
พี่นัทต้องต้องเอานี้ไปให้โบคนหนึ่งอะ
ให้ปู่ยิงเสือใช่ไหม
มันไม่มีให้ให้พี่กรณ์เอาลงไปให้ไปใส่แมสไป
ปู่ตรงในรถ
ปู่ทำไมนะ
ยิงเสือ ให้อาปู่ยิงเสือตรงในรถ
เหรอ ปู่ยิงเสือเลยเหรอ
ฆ่าสัตว์ไม่ดี
โอ้ไม่ได้นะฆ่าสัตว์ไม่ได้นะใช่ไหม
ได้
โอ้ อันนี้อันนี้เป็น driver นะคะ เป็นไงคะ อืม พาเด็กๆไปครบแก๊ง
ห้องจริงเลย
ส่วนจะป่วนจะมันจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
จุ๊บจุ๊บ เราอยู่กันถึงเราอยู่กันที่สวนสัตว์ฟาริโมนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวนสัตว์ฟาริโม
Safari World นะคะ ดูความตื่นเต้นของเด็กๆ
นี่มีคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยนู่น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 
ชอบไหมคะ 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 ฟีฟ้าชอบไหมคะ
เห็นไหมคะ
สีฟ้าเห็นยังลูก
โอ้พี่เอก พี่เอกเป็นไงคะ โอ
พี่เอกหายร้องไห้แล้ว
้ แล้วพี่เข็มล่ะพี่เข็ม
กินอยู่
พี่เข็ม เราจะไม่ดูนกเหรอ
พี่เข็ม
เราจะกินเหรอ
พี่เข็ม
พี่เข็ม
พี่กรณ์หันมาบอกสิครับ
กวักมือพี่นัทกวักมือเฮ้ยพี่
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
กรณ์ปิดกระจกเมส
ชอบมากเลย ลูกค้าโอ้ชอบเหรอคะ โอ้อยากไปเอาเหรอคะ อยากไปหาเหรอคะ
หลับตา
อยากไปหาเหรอคะ
มากับพ่อกับแม่ไม่เคย
อยากไปหาเหรอคะ อยากไปหาเหรอคะ
เลยน่ารักมาก
อุ้ยนี่นกเขาบินเลยค่ะ เห็นไหมคะ
หลับตาลูกหลับตาลูกหลับตาหลับตาลูกหลับตามานี่ย่าเช็ดให้ใหม่หลับ
เห็นไหมคะบินบินบินแล้วค่ะ
ทำไมปากมันใหญ่จังเลยอ่ะ
ชอบไหมลูก
ใช่ครับลูก
ปาก มันใหญ่จนถึงมันเกือบจะถึงขามแล้วอ่ะเป็นตัวนั้นไหมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ปากมันใหญ่กัน
ใช่ครับ
เด็กๆก็ขึ้นรถก็เราถาม
เด็กตื่นเต้นมากค่ะ
แม่แม่แม่เรื่องหมดแล้วโอ้นอนไป
ซีบรามา
ยังอีกเยอะลูกยังอีกเยอะโอ้พี่ฟ้าพี่ฟ้าน่ารักว่ะ
โอ้ย
พี่ฟ้าจ้องดูใหญ่เลย
โอ้เหรอคะ โอ้ชอบมากเลยเหรอคะดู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 เขาอยากเขาอยากโตะอันนี้เขาอยากโตะ
ชอบอยากกินข้าว
ซีบ้าอะไรคะ มาลาย มาลาย พี่เสืออีกแล้วนะคะ
ไป ไป ไป
โอ้ยโอ้ยตัวนั้นด้วยดิ
โอ้ยนี่เขาก็นอนตามนู้นกัน
โอ้ยมันบานเลยเนี่ย
คือก็นอนแบบ
เอ๊ะแล้วมันให้อาหารไก่โยนเลยเหรอลูก
โยนนะสิหรือว่าเขาคงน่าจะให้ทานไก่
ผมไม่ให้ตรงนี้ครับเขาจะต้อนเข้าไปมันจะมีทางเขาเนี่ยครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
จริงๆเขาไม่ได้ให้นอนตรงนี้ครับพอหมดเวลาเขาก็ต้อนเข้ากรง
มันจะแย่งกัน
นี่แล้วเราก็ออกมาจากเสือกันแล้วนะคะ เราก็มาเจอกลุ่มนกกระจอกกลุ่มกวางค่ะ อุ้ยอยู่ข้างหน้าเต็มเลยอ่ะ อยู่ข้างหน้าเต็มเลย อ้าวไม่ให้ไปแล้วเขาไม่ให้ไปเนี่ยตัวเนี้ย
เอาเร็วพี่กรณ์
เอาเขามองหน้าแล้วเนี่ยเขามองหน้า
นกกระจอกเทศมันไม่ไปมองหน้าอยู่เร็วตายเร็ว
มองหน้ากึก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 
เฮ้ยดูสิตาตาดูหน้า
กึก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 
ไม่ใช่ตาพ่อยังดูหน้ามันไม่ยอมให้ไม่ไป
กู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  เดี๋ยวนี้กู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  กู เขาไม่ให้ไปจริงๆนะเนี่ย เขาไม่ยอมเดินอะเดินไปละเดินไปละค่อยๆเดิน ไม่น่าเชื่อว่าจะวิ่งเร็วอ่ะพ่อ
นะก็ขาขาเขาบอกว่ากำกำลังขา
ดูแบบ ดูดิดูดิ
กำลังต้นขา
มาหาแล้วพี่กรณ์ เข้าสู่การที่เราต้องมาดูควายในสวนสัตว์กันแล้วนะจ๊ะ
ควาย โอ้โห ดูควายลูก เฮ้ยอะไร นี่นี่นี่
ดูสิคะ
ซ้ายหรือขวา
คุณตาและคุณยายก็เคยเลี้ยงมาตอนสมัยเด็กๆ เราต้องมาขอดูกันทางสวนสัตว์แล้วค่ะซื้อกันบัตรดูกันแล้วเหรอคะ
พี่เคยขี่หลังควายนะเว้ยตอนเด็ก
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ควายธรรมดาบ้านเราค่ะ ควายป่าแอฟริกานะคะ
โอ้โห เฮ้ย ไถนาไม่ไถนาไม่เป็นนะเนี่ย
ควายตด
สงสัยจะไม่เป็น
แอฟริกามันทำไม่มีน้ำไง
ควายตด
ควายป่าแอฟริกา
เฮ้ยมีตัวเล็กด้วยเว้ย
เอาเอานี่ไงนี่ไงอยู่ทางนี้ทางนี้อะไรนกนกอะไร เขาไม่ให้ออกมาเดินแล้วนี่ตรงเนี้ย อันนี้ก็นกกระจอกเทศป่ะ ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เหมือนนกกระจอกเทศนี่แพร่พันธุ์เยอะไม่รู้จะเอาไปไหน
อันนี้ก็ควายป่าแอฟริกา
เยอะเหลือเกิน
ไม่เห็น
ควายป่าแอฟริกานะคะ
ไม่เห็นไม่มีจระเข้เลยป้า
อันนี้ลูกมันชัวร์เลย
ป้าโกหก
โอกาสหน้าพบกันใหม่แล้วจ้า
ป้าโกหกหนูแน่นอน
ต่อไปนะคะเราจะไป เดินดูแล้วก็ไปชม
บ่ายสองแล้วนะแม่ประมาณ
ไปชมปลาโลมาค่ะบ่ายสองโมงครึ่งซาฟารีเวิลด์กันแล้วนะคะ
พอแล้วค่ะ
เย
ตอนนี้เราอยู่
้สมาชิกเด็กแก๊งค่ะ
ตอนนี้เรา
นโม bye bye เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังทางเข้าโอ้ยตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆทางเข้าแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ ข้างหน้าทางเข้าแล้วนะคะบัตรบัตรค่ะเอาบัตรก่อนค่ะ
ที่ไหน
บัตรอยู่นี่นะคะนี่ซาฟารีเวิลด์แล้วนะคะ อ้าวพี่สามพี่เลี้ยงยังถ่ายกันไม่เสร็จนะจ๊ะ
อ้าวยิงหน่อยยิงหน่อยยิงอ้าวยิงเด็กหน่อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะข้างในเลยนะคะ นี่ นี่คือบัตรของเรานะคะเทรนอ้าวไม่ใช่ไปกลับหัวค่ะทาเรนแทนแทน โอเค let's go ว้าวนี่นึกว่าของปลอมนะคะของจริงเอาแล้วค่ะถ่ายรูปกันใหญ่แล้วค่ะ
พี่นัทถ่ายให้แม่ติดนกแก้วเลย
อ่ะคุณพ่อยืนกับคุณแม่เลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงฟาร์มดูจระเข้นะคะ จระเข้เหรอคะน้องฟ้า
แกไม่ใช่แบบดูปลาวาฬใหญ่เมื่อเธอ
อยากดูปลาวาฬเหรอคะ
ตัวอ้วน
ก็เมื่อกี้เราดูโลมาแล้วไง
โอ้ย ไม่ใช่โลมาเข็มเข็มอยากดูปลาวาฬ
อ๋อปลาวาฬปลาวาฬ
ปลาวาฬตัวใหญ่สูงเลย
ไม่มีวันเนี้ย ไม่ตายเขานอนหลับลูก หนูลองลงไปดูดิหนูว่าตายเลยลูกเอ๋ย เขานอนเขานอน
แล้วเนี่ยตายแล้ว
เข็มชอบไหมครับ เข็มครับ มาดูเข้เป็นไงครับ
คอเร่ตำน้ำ
จระเข้จมน้ำเหรอครับ เข็มจะลงไปช่วยไหมครับ
ไม่คอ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 เล่ตำน้ำ
โอ้จระจระเข้ดำน้ำเหรอครับ
ใช่เนี่ยมันหายไปเลยอ่ะ ตามมานี้
ไหนไหนป้าป้าสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้ดูโลมาเป็นยังไงมั่งหันมาซิหันมาซิหันมาซิพี่ฟ้าเมื่อกี้ดูโลมาเป็นไงมั่งคะ
สนุกมากเลย
พี่กรณ์เป็นไงมั่งครับ
สนุกเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วยังไงอีกคะโลมาเก่งไหมโลมาเก่งไหม
เอ้ยว่า เก่งมาก
เก่งมากเลยน่ารักมากเลยเนาะ
ใช้หางเก่งแบบนี้
โอ้ใช้หางเก่งอย่างนี้เลยเหรอ
เก่ง
อุ้ยตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตรงมาก
เออใช่ค่ะ strong มากๆค่ะ อ่ะปะ เรามาสู่บัวทะเลเป็นยังไงคะบัวทะเลจะเป็นยังไงคะ Fish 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 Oh I'm so cool อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงเขาต้องมาดูบัวทะเลพี่ มาดูตัวนี้ลูกค่ะมาดูตัวนี้ค่ะลูกค่ะ ไนอาร่า เขาบอกว่าไนอาร่าค่ะ คืออะไรก็ไม่ทราบ มันเหม็นเหรอคะพี่ฟ้า มันอื้อๆค่ะ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับลูกหา
โอ้เขาเรียกว่านักอะไรนะ มีแผนที่
อันนี้นักสำรวจปะคะ
เรา เราไป เราไปทางนี้หรือว่าทางนี้ครับป้า
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังอยู่ ทางนี้เหรอลูก
โอ้เราน่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ นี่ไงไนอาร่านะครับ โอเค นกแก้วเยอะมากเลย เหมือนอะไรนะ
ไม่มีตัวไหนพูดตามเลยอ่ะ
โอ้เขาแข่งกันพูดแล้วนะลูก
คุณตอนนี้เราไป
พี่เข็มจะเป็นทาซานเหรอ อุ้ยดูดิเขามายืนเกาะด้วยกันใหญ่เลยลูกค้า ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ถ่ายรูปไหมคะ อ๋อถ่ายแล้วนะคะ พี่เอกไปยืนเราไปยืนกับพี่กรณ์แล้วหันมาพี่กรณ์ครับ ไปเร็วไปเร็วนี่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
หัวหัวหน้าเผ่า
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นะคะ
พ่อเนี่ยหัวหน้าเผ่าเนี่ย
หัวหน้าเผ่าเหรอ
หัวหน้าเผ่า
มันเปรี้ยวมันมันไม่เหมือนใครอ่ะ
มีหัวหน้าเผ่าด้วยเหรอคะ
มันไม่เหมือนใคร
เข็มอย่าไปแย่ง
โอ้เขาอยาก
อ่ะน่ะ
ที่ที่
จับเขาอยากเขายื่นมือมาอยากจับค่ะเคม
ไม่ได้นะไปอ๋อปากระวังนะปาก
จิกเอาอะลูก
ดูดูพอแนมออกกัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุณยายมาอีกแล้วจ้าคุณยาย
ในคลิปกำลังอัดอยู่จะได้ยินแต่แบบว่าติดเชื้อติด
เสียงมันดังมากอ๋อตอนมันร้องมันนี่เว้ย
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยแล้วหัวหัวเขาจะแบบบานด้วยนะคะบานหัวเขาจะบานออก
แล้วก็ไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะบานออกไอ้ตรงคอ
เออเวลาร้องหัวเขาจะบานออก
ชื่อนกไม่เห็นมีชื่อเหรอ
เสียงดังมาก
ระวังข้างหลัง
ดูดิดูดิแอบแอบแอบมาแล้วอะ
ตอนหนูเลือก ตัวที่เขาไม่ร้องอ่ะ
แอบมาแอบมาดูดิดูดิดูดิ
ตัวที่เขาไม่ร้อง
เออมีคนคุยด้วยมีคนคุยด้วย ดูดิดูดิพี่ซันดูดิ
ตัวตัวที่หนีไปแล้วโอ๊ยเบาหน่อยดิ จับแผนที่จับแผนที่หน่อย
โอ้ยตัวนี้จะจับอยู่บนหัวนี่ ไปไปค่ะ
โอ้เสียงมันแบบ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จีราฟนะคะ จีราฟเยอะมากๆเลยค่ะนู่นเลยค่ะมีถึงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะคะน้ำลายก็เยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยเด็กๆสนุกกันมากเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ น้ำลายเยอะมากเลยค่ะน้ำลายเยอะมากดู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 ต้นเข็มต้นเข็ม ทำไมอะลูก
มีแต่ยีราฟ กิน
ยีราฟกินอะไรครับ
กิน กิน กินไม้
กินไม้เหรอคะโอ้กินได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้นะบอกเขาสิกินไม่ได้นะ
กินไม้ไม่ได้เดี๋ยวติดคอ
เออกินไม้ไม่ได้เดี๋ยวติดคอนะ ถ้าวันว่างๆนะคะไม่รู้จะไปไหนก็พาเด็กๆมาเที่ยวที่สวนสัตว์ซาฟารีก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ
เขาก็ไม่ซีเขากินไม้
เด็กๆต้อง happy แน่ๆเลยค่ะอู้ อันนี้สะดุดน้ำลายยีราฟ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ลากันไปด้วยภาพนี้เลยละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายเอกชอบไหมคะ